สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยนะคะฮานอยของแอดแล้วก็ของหลานเลยนะคะ วันหยุดนะคะมาไวเลยนะคะ อาทิตย์นี้เนาะทุกคนก็ได้ดูพร้อมกันเลยนะคะ โชคดีกันไปนะคะ ทุกคนเนาะไม่ต้องหาแบบคลิปแยกคลิปย่อยเลยนะคะ <laughs> เป็นผลพลอยได้เลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ วันนี้ก็หมานก็เฮงกันไปแม่เนาะนะคะ เจ้าแม่ก็แตกให้ทุกนอยเลยนะคะสามนอยอ่ะดีใจกับ เอฟ ซี ด้วย ปังกันอีกนะคะ ปังกันทุกวันเลยนะคะแอดก็ดีใจด้วยนะคะ ผู้ใดปังแอดดีใจนะเมิดค่ะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเด้อค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแอดว่างๆแอดไปตอบนะคะ ถ้ามันแจ้งเตือนปุ๊บนะคะ ก็จะพยายามเข้าไปตอบ เอฟ ซี เด้อค่ะ โอ้ไม่ว่างจริงๆนะคะทำหวยทั้งวันเลยนะคะ ทั้งรัฐบาลเอ้ยลาวพัฒนานะคะ แล้วก็เอ่อรัฐบาลไทยนะคะ เก่งรัฐบาลไทยอยู่นะคะ <laughs> ไปงมขออันเลขเด่นเจ้าแม่มา <laughs> เด่นแบบว่าเด่นบนคือบนล่างคือล่างไปงมขอมาแต่อยากหัวค่ะ โอ้ยมันว่าก็จะเหม็นเนาะ <laughs> คนมันสิถือมันก็ถือเตือเบิ่งมันเว้าติละค่ะทุกคนหวยคนสิเก่งหวยนะวุ่นวายเพิ่นว่าแอดก็ไปงมขอมา <laughs> บนเด่นอะไรหรอนะไปจอบมาค่ะ ไปจอบค่ะหวยเนาะเขาก็อยากฮู้นั่นเด้อ่าหมานเฮงปังกันไปนะคะ ดีใจด้วยนะคะสองสามนะคะ เต็มเต็มเลยนะคะนอยพัฒนานะคะ ไปนอยพัฒนานะคะ ทุกคนโหน่าเสียดายนะคะนอยสามัคคีหลุดนะคะ ไม่งั้นได้แตกเจ็ดนอยอีกนะคะ เป็นประวัติศาสตร์นะคะ แอดแตกเจ็ดเอ่อแตกเอ่อฝั่งทางนี้นะคะสองวันติดนะคะ เออแตกทุกหน่อยนะคะ ทุกคนเออประวัติศาสตร์มากเลยนะคะ ขอให้เดินดีๆ ขอให้ปังแบบนี้ทุกวันนะคะ สายวิ่งก็ดีสายลูดก็ดีนะคะ เราจะมีทั้งลูดให้นะคะ มีทั้งเจาะให้นะคะ แล้วก็มีสูตรล้านนะคะ สูตรล้านนี่จะชอบฟันเม็ดเดียวน่าเสียดายบ้างมากๆเลยนะคะหนึ่งศูนย์ห้านะคะแอดโอ้ยแอดบอกจับมีทุกเอ่อห้าศูนย์เลยนะคะ ของหลานน่าเสียดายเนาะแต่ว่าสามตัวก็ต้องใช้ทุนเยอะหน่อยนะคะ ดีใจด้วยเนาะพอได้ค่าปลาทูกันไหมนะคะ ไปกันอย่างมีสติเด้อค่ะ ช่องของแอดนะคะ ถ้าฮานอยจะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ถ้ารัฐบาลไทยเนาะจะมีของอาจารย์ปัญญาของแอดนะคะ แล้วก็ของหลานนะคะลาวพัฒนาก็เช่นเดียวกันนะคะ หลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางเป็นช่องแนวทางโดยแท้ของแท้เลยค่ะ ของแท้เลยค่ะ แล้วแต่ใครจะเลือกเอาเลือกไป ไปไม่ถูกแอดว่าสั่นอ้าวแอดก็จักสิว่าแนวใดเด้อไปบ่ถูก เพราะว่าแอดก็ไปบ่เป็นคือกันค่ะ ไปตัวที่ชอบนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากตามใจฉันนะคะ ตามใจฉันนะคะ ใครที่มานี่แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ แอดไม่ได้ทำนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากบ่มีเวลาหายใจหายคอเลยจ้ะข่อยว่ามันข่อยไปลบมาค่ะ ไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นของวันจันทร์เนาะตอนเย็นวันจันทร์แอดทำให้นะคะ วันวันจันทร์ก็งมหอยงมปูงมปลาไปซะก่อนจ้ะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะสำหรับสายเล่นทั้งวันนะคะ ใครที่มาฟังคลิปนี้นะคะ งมหอยงมปูงมปลาไปซะก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นแอดทำให้นะคะ ตอนเย็นของวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ เป็นแนวทางของวันอังคารเนาะโอ้ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยเมื่อยค่ะ อันนี้ก็กลัวนะคะ กลัวแบบว่านี่ก็เพราะว่าตัวเองอะชอบแนวทางฮานอยนะคะ ก็เลยต้องรีบ แนวทางหลานมาพอดีนะคะ อาทิตย์นี้มาไวค่ะ อาทิตย์นี้มาไวเลยนะคะฮานอยนะคะ ปกตินะคะรอ แอดก็ที่มีสองคลิปเพราะว่าแอดอัดคลิปของแอดก่อนนะคะ ของแอดก่อนแล้วของหลานมาทีหลังอ่าวันนี้มาดูกันนะคะ ทุกคนเนาะอ่ะสองสามเข้าพัฒนานะคะ เต็มเต็มตรงตรงๆนะคะ ได้กันไหมเนาะหกเจ็ดนะคะนอยกิจเปิดงานเลยว้ายอีซอยอีซอยพักตั้งแต่พี่แล้วค่ะ เสียดายค่ะโอ้ยหูจังสิไปอีกเนาะสวยงามพระรามแปดนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็กาชาดนะคะโอ้ได้เด่งปานนี้แล้วค่ะบ่อยู่แล้วนะคะ น่าเสียดายนะคะ โอ้ยแต่เสียดายอันนี้เนาะหาเก่าหกแปดเก้าก็สวยนะคะ นี่นะคะ เราไม่มีนะคะเอ้ยมีทุกอันนี้มีหกมีหกเจ็ดเก้ามีนี่นะคะ อันนี้มันเป็นตัวแปลงเนาะอือแต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะตารางก็ไม่มีนะคะ ตารางนะคะ ตีแตกสามตัวนะคะ แตกสามตัวนะคะสามตัวนอยกิจนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นปกตินะคะ ปกติใส่กับห้าศูนย์วันนี้ไม่มีห้าศูนย์นะคะ ไม่มีห้าศูนย์นะคะ นอกนี้ก็เป็นพวกนี้เนาะนี่นะคะ มาอยู่กองอยู่นี่หมดเลยนะคะห้าเก้าตรงๆนี่นะคะเก้านะคะหน่อยปกตินะคะ โอ้ยแทนที่สิเป็นศูนย์อันศูนย์หนึ่งห้าเนาะทุกคนเนาะเป็นหนึ่งหนึ่งห้าก็ดีนะคะนี่หนึ่งหนึ่งห้าเอาอัดมันอีกค่ะสองสามค่ะ ตามยันลูกบวชนะคะ ทุกคนเอามาดูกันนะคะ แนวทางแอดนะคะ เอาแนวทางเจ้าแม่อยู่เสรบันแนวทางเจ้าแม่ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่เอานี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นปกคลิปหลานนะคะ ช่วงนี้ขึ้นปกคลิปหลาน แต่ถ้าแนวทางหลานมาช้าก็เราก็เข้าสู่ระบบเดิมนะคะ เข้าสู่ระบบเดิมแอดก็จะอัดแนวทางคลิปแอดก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปแอดนี่จะลงตั้งแต่ไก่โหเลยนะคะ ใครที่ไม่เห็นแนวทางฮานอยนะคะ เน้นระย้ำเด้อใครที่ฟังคลิปนี้นะคะ แอดลงให้ตั้งแต่ก่อนพวกเลยนะคะฝนตกฟ้าร้องยังไงคลิปฮานอยก็ต้องลงก่อนพวกค่ะ ถ้าไม่เห็นคลิปฮานอยแสดงว่าวันนั้นแอดไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ <laughs> นอนนอนบ่ตื่นค่ะ เอามาดูนะคะฮานอยรวมนะคะ งวดประจำวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะคะหวยมีเบิ้ลมีหามนะคะหวยมีเบิ้ลมีหามมันสิแมนบ่ละเฮ้ย ผู้ใดโตกันแอด แอดคือได้แนวนี่เนาะเบิ่งโตกันแอดค่ะบนนี้จากสองสามค่ะ อานอยกิจนะคะสี่หกนอยพิเศษสองสี่นอยปกติสองสี่นอย วี ไอ พี นะคะหกแปดนะคะนอยกาชาศูนย์สองนอยสามัคคีสี่หกนอยพัฒนาสองสี่มหกรรมสองสี่นะคะวันนี้บัลลานชนกันนะคะทั้งนอยแยกแล้วก็นอยรวมนะคะหลักร้อยนะคะหกเจ็ดแปดกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะจับได้เบิ้ลนะคะแอดจับได้เบิ้ลหนึ่งคู่นะคะให้กันเบิ้ลกันหามทันทีเลยนะคะมันจะไปเบิ้ลหามไหนล่ะ หุ้นหรือว่าลาวพัฒนาหรือว่าจะเป็นฮานอยของตัวมันเองนะคะถ้าสูตรนี้เบิ้ลทีไรนะคะ มันสิบยุกสูตรเจ้าของเด้ อ่ะสองสามสี่นะคะสองสามสี่เนาะทุกคนนี่นะคะสองสามสี่เนาะสองสี่สองห้าสองหกสองเก้าสามสี่สามห้าสามหกสามเก้านะคะ สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เก้านะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อสองสามนะคะแอดก็เอามาจากตรงนี้นะคะสองสามรัสแมนแตนค่ะนี่ก็สองสี่ก็จับหมดแล้วนะคะสองหนึ่งสองศูนย์นะคะตามใจฉันล่ะค่ะห้าเก้านี่ก็กันตัวเดิมนะคะห้าหกห้าเก้าหนึ่งเก้านะคะก็แปลงนะคะแปลงออกมา เดี๋ยวเตแอดสิเฮ็ดไปดอกค่ะ ฮานอยนะคะสูตรแอดนะคะจะเอ่อเยอะๆหน่อยนะคะยุ บูบี้หน่อยนะคะทุกคนเพราะว่า เอาข่อยมักตัวใดข่อยจะใส่อันนี้อันนี้ตามสูตรนะคะอันนี้ตามสูตรอันนี้ตามใจฉันนะคะมันมันมันก็ไม่ตามใจฉันหรอกเพราะว่ามันเป็นเด่นสองสามตรงนี้เนาะโอ้ยเห็นว่าข่อยกระจับแต่ว่าถ้าเป็นตามแนวทางนะมันจะให้เก้าคู่เก้าชุดนะคะอันนี้ก็เป็นเลขทูบนะคะเห็นบอออกอีกแล้วนี่แปดเก้าหกอุ้ยแตกสามตัวสองวันที่เสียดายเอ็ดบไดิไปค่ะเอ็ดพักแล้วนะคะสองสี่หกเก้าสามห้าหนึ่งนะคะสองสามสี่สองสามหกนะคะสองสามเก้าสองห้าสี่สองห้าหกสองห้าเก้านะคะสี่สามสี่สี่สามหกสี่สามเก้านะคะสี่ห้าสี่สี่ห้าหกสี่ห้าเก้านะคะหลักร้อยนี่ก็ให้แล้วเนาะอ่ะมาดูของหลานเลยนะคะของหลานกันเลยนะคะแนวทางของเจ้าแม่นะคะเจ้าแม่นะคะอุ้ยเสียดายนะคะเกือบแตกสามตัวนะคะมีห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเอ๊ะหาหนึ่งเจ็ดคือเป็นตะไปออกตามตูดค่ะเขาไม่หาหนึ่งเจ็ดบ่นห้าหนึ่งเจ็ดหน้าไปออกตามตูดพรุ่งนี้มากเลยเนี่ยเนี่ยสามตัวนี่สวยสวยนะคะ หนึ่งนะคะหนึ่งมันยังมาไม่ไม่เท่าไหร่นะคะเว้ยมันจะอาละวาดพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะหนึ่งเม็ดเดียวนะคะห้าแปดหนึ่งนะคะทุกคนนะมาดูนางเจาะเข้านะคะนางเจาะเข้าเนาะ นางเจาะเข้าสี่แปดค่ะสี่แปดสตาร์ทตั้งแต่พิเศษเลยนะคะปกติ ปกติเนาะนางจะเจาะเข้าศูนย์ห้านะคะน่าเสียดายมีห้าศูนย์สาม ห้าเจ็ดศูนย์นะคะห้าหนึ่งเจ็ด ห้าแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดมีทุกตัวยกเว้นห้าหนึ่งศูนย์นะคะวินก็แตกของเขาไปนะคะห้าสามห้านะคะห้าสามห้าก็เข้าไปตัวเด่นนะคะกาชาดเนาะ เออแล้วก็เจาะเข้า ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์แปด นี่ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์แปด วี ไอ พี ห้าสิบ เอ่อปกติ สี่แปด พิเศษนะคะสามหน่อย เอฟ ซี ก็ได้หมดเลยเนาะสามหน่อยนะคะ แต่สายวิ่งสายลูดนะคะ ได้หน่อยกิจนะคะ วิ่งได้ปกติหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ทำงานเลยนะคะหนึ่งไหวโบเมนมืออื่นหนึ่งโว้ยไม่ใช่พรุ่งนี้สูตรนี้จะตามตูดเราวะน่ากลัวอยู่นะคะ ทุกคนไว้โบเมนมันจะตามตูดเราฉ่ำเลยบอกค่ะพรุ่งนี้นะคะนี่โอ้ยแอดรู้สึกชอบห้าหนึ่งเจ็ดจังเลยนะคะ แถมให้ได้บ่นี่ <laughs> แอดรู้สึกชอบห้าหนึ่งเจ็ดจังเลยนะคะ ไปเขียนใส่ในของข่อยก็น่าข่อยมักเลย ห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดนี่โอ้ยข่อยมักข่อยก็สิเขียนใส่โลดเลยผู้ใดมักนำก็จัดแล้ว เบิ่งให้แอดเขียนก่อนนี่นะคะ ของหลานสี่เม็ดเดียวนะคะสี่เม็ดเดียวนะคะแปดหนึ่งสี่นะคะแปดหนึ่งสี่ค่ะทุกคนแปดหนึ่งสี่นะคะแปดสี่หนึ่งสี่แปดหนึ่งนะคะสี่สามนะคะ ให้สี่เม็ดเดียวนะคะ เอ่อตัวเน้นอยู่ที่แปดสี่หนึ่งสี่นะคะแปดสี่หนึ่งสี่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเขียนอันนี้ก่อน แปดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์สามเลขศูนย์แอดเดอร์นี่เลขศูนย์แอดนะคะ ช่วงนี้เลขศูนย์แอดนี่นะคะ เลขศูนย์แอดจะทึบๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะแล้วแต่อารมณ์ <laughs> วินนะคะสามสี่หนึ่งนะคะศูนย์แปดเจ็ดหกนะคะสามสี่หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดหกมันจะไปแค่แรดลาวพัฒนาไหมนะคะ สี่สิบนะคะสี่สิบนะคะทุกคนสี่ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะแปดศูนย์สี่ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์สามนะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ มีตัวไหนซ้ำกันไหมนะคะ ตัวไหนซ้ำกันก็ บอกแอดในเดอร์แอดตาไล่นะคะอ่าตัวเจาะตัวเน้นนะคะ อยู่ที่สี่ศูนย์สี่เจ็ดแปดเอ่อแปดศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์สี่เจ็ดนะคะ ตัวแถมนะคะหนึ่งสามหนึ่งสามเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดหกนะคะแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดแปดสามแปดศูนย์สามนะคะหวยคล้ายๆหวยคล้ายๆของวันอ่าวันอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่าสลับตัวเด่นสลับไอ้นี่นะคะ ก็มีตัวสลับนี่นะคะแอดแถมคือกันเลยหวยแอดชอบนะคะแอดจะจัดนะคะแอดรู้สึกชอบนะคะห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เนี่ยนะคะแอดรู้สึกชอบนี่ห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์แปดข่อยมากได้ผู้ใดมากน้ำข่อยกระจัดเด้อค่ะนี่เด้อเผื่อมีคนชอบด้วยนะคะแอดจะจัดค่ะแอดก็เลยเขียนไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลานมันไม่มีนะคะ เวลามันไม่เห็นแล้วมันไม่สะดุดตามันจะลืมค่ะ ทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกที่เขียนไว้นะคะ บางทีก็เขียนฝากไว้นี่แหละค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าแอดไม่เห็นมันจะลืมนะคะ ถ้าไม่เห็นนี่ก็ลืมค่ะหวยออกมาจึงคิดพอโอ้ยวาสนานี่นะคะสำหรับเออแนวทางของแอดแล้วก็ของหลานนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ